สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปรางก็มีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ให้ดูขาวดูสวยดูกระจ่างใสและสุขภาพดีค่ะ กับเคล็ดลับตัวนี้เลยค่ะ OLISA Q10 ค่ะ ตัวนี้นะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็รับประทานยังไงนะคะ กับ OLISA Q10 นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทานได้นะคะ วิธีการทานง่ายๆเลยเพียงแค่วันละ 1 แคปซูลก่อนนอนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลับได้ลึกสุขภาพผิวดีเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลนะคะ ด้วยสารสกัดหลักจาก OLISA Q10 ค่ะ คือ gamma oryzanol นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนที่เป็นจมูกข้าวที่มีประโยชน์และสำคัญที่สุดมากกว่าบริเวณรำข้าวทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วนี่ใน 1 เม็ดนะคะ ก็จะมี gamma oryzanol 100 มิลลิกรัมเลยถือได้ว่าเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรา สามารถที่จะผิวสวยเปล่งปลั่งสุขภาพดีมีน้ำมีนวลและที่สำคัญค่ะ ยังปรับฮอร์โมนนะคะ และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยนะคะ หลายๆคนที่มีปัญหาโอ้โหคอเลสเตอรอลในร่างกายสูง ตัวนี้ค่ะบำรุงทั้งเลือดทั้งผิวพรรณนะคะ ทั้งร่างกายของเราครบจริงๆนะคะ นี่ด้านในนะคะก็เป็น แคปซูลที่ทานง่ายมากๆค่ะ ทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เรานอนหลับได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ ว่าการพักผ่อนคือสิ่งที่สำคัญ หลายๆคนที่มีปัญหานอนไม่หลับ หรือนอนตื่นมาแล้วรู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยนะคะ รู้สึกว่ายังพักผ่อนไม่เต็มที่ OLISA Q10 เนี่ยแหละค่ะ เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณเลยค่ะ ยังไงนะคะ ปางก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับ OLISA Q10 ค่ะ เคล็ดลับสุขภาพดีสำหรับทุกๆคนค่ะ